อืม อืมแซ่บหน่วยที่สองละหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วแซ่บ หวานหอมนะ สี ยั่วยั่ว สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้สาวลาวพาทุกคนมาลงมาเก็บมักเพียเนาะมักจ่อง เพราะว่ามันเริ่มสุกแล้ว ถ้าเราบ่เก็บนะแมงไม้มันจะกินเนาะ มีแมงไม้มากินแล้วเนาะโอเคทุกคนมาเก็บน้ำกับน้ำสาวลาวเนาะ ที่เก็บไปปอกให้ลูกชายและลูกสาวกิน มักเพียมีตัวน้อยใหญ่ๆ เจาะเนาะ เก็บมักไม้ส่วนหลังบ้าน มันหน่วยหนักแหงเนาะมันหน่วยหนักแหงแล้วมันก็ล่น เป็นหน่วยง่ายๆทุกคน หลายคักมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง พูดนะ เอ้า ปึ๊บ
ทุกคน แซ่บๆสาวลาวสิกินให้เบิ่งเนาะ อืม หวานน้ำหลายหลาย ปอกใส่ตู้เย็นเนาะแซ่บ ลูกชายกับลูกสาวมัก หวาน น้ำหลายหลาย อืม
อืม สาวลาวมักเยอะมากมักจ่องเนาะ Asian pear บ้านเราเขาเจ้าจะเอิ้นมักจ่องเนาะ สาวลาวจะเก็บประมาณแปดหน่วยเก้าหน่วยเนาะไปกินไปปอกให้ลูกมากินมื้อนี้สาวลาวจะเก็บไปแล้วไปปอกตู้เย็นไว้ให้เพิ่นกินแช่เย็นไว้ให้เพิ่นกินแซ่บอืมแซ่บหน่วยที่สองละหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอเคสาวลาวจะเก็บเนาะอันนี้เนาะเก็บไปไปปอกให้ลูกกิน Let me see. หน่วยล่นก็มีหน่วยล่นมีแมงมากินนะมีโตมากินเนาะตัวนะตัวเพิ่งค่ะนะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเหลืองบ่เพิ่งเมียคือต่อหัวเสือบ้านเฮานี่แหละตอนนี้สาวลาวนึกว่ามันกระหอกเนาะอีแห่บ่เป็นกระหอกตัวเพิ่งมากิน อยู่หั่นก็มีเห็นบ่มันกำลังเจาะกินอยู่นะตัวเพิ่งมาเจาะเนาะเป็นแค่วอะนะแค่ว่องเลยนี่มันกำลังกินอยู่นี่ตัวเพิ่งสัตว์ตูตัวร้าย <laughs> กำลังเจาะกินอยู่สามหน่วยเสียดายเนาะแล้วมันก็ล่นหลายอีกเพราะว่านั้นมันหนักหลายมันมีน้ำหลายเนาะแล้วมันก็ล่นล่นหลายหลายอันนี้ก็ล่นมีแมงมากินนี่นี่ตัวเพิ่งแบบนี้แหละมากินมันเสียดายเนาะหน่วยนี้หน่วยบักใหญ่เลยหน่วยเยอะๆค่อนมันก็เหนียวอยู่เนาะคันหน่วยใดเพิ่นบ่อยากล่นค่อนก็เหนียวอยู่นี่เราจะเก็บซ้ำนี้พอเนาะมื้อนี้อยากกินเทื่อใดแล้วเราลงมาเก็บเพื่อนั้นมันจะค่อยสดดีเนาะมันจะค่อยบ่อนมันจะค่อยแซ่บมันจะค่อยอะนะมีน้ำหลายเนาะถ้าเราเก็บไว้ดนนะน้ำมันจะแห้งนะหน่วยเยอะๆแต่หน่วยเยอะๆเลยไปซื้ออยู่ตลาดก็แพงเติบเลยเนาะเขาเจ้าขายตัวตัวร้ายเพิ่นสิมาลักกินของเฮาได้นี่จับคนขี้ลักได้แล้วไปแล้วกินปอกมักจ่องแล้วละสาวลาวก็จะเมือแบบเออไปการเนาะบ่แม่นเมือ <laughs> หน่วยเยอะๆน้ำลาย ลูกสายมาก คนอยู่โรงงานเขาเจ้าก็บอกให้เอาไปขายให้ แต่ท่านบ่ขายเนาะ เพราะเฮาแพงไว้อะนำให้ลูกกิน ก็มีแต่ให้เฮาเฮาเอาไปให้เพิ่นนั่นยายเพิ่นกินเนาะ แต่เฮาบ่ขาย คันเฮาซื้ออยู่ตลาดก็อั่นเขาเจ้าก็ขายแพงหั้นน่ะ อันนี้เฮาอั่นเก็บอยู่สวนหลังบ้านมากินเอง มันก็แซ่บก่อนสดก่อนอีก เก็บมาใหม่ๆแล้วก็กินใหม่ๆเลยนี่ Angie, you want some?
Okay.
Come on. Sit over there. Next to mommy. กินดูแซ่บปะโอ้นี่
It has a lot of juice.
อืมแซ่บปอกแล้วไปแช่ตู้เย็นเมียนแห้งแซ่บไอ้ทอม you want?
Not now.
Not now? เจ้าอยากกินตัวเย็นๆบ่
Yeah.
อืม
It's really warm.
อือฮึ But it's good, right?
Yeah.
อืมสิปอกจะกลับไปเฮิรนเนาะไว้ดอก
ไม่ฉีดยาไล่แมงมากอันนี้นะถ้าปลูกงามๆบ่แม่นเนาะถ้าปอกทำอีกนะมันจะสีขาวงามเนาะถ้าปะไว้โดนมันอันนั้นมันจะปอกแล้วปะไว้โดนแล้วมันจะสีออกน้ำตาลหน่อยนึงเนาะแต่ตอนเดียวปอกใหม่ๆนี่สีขาวขาวงามดี มีประมาณที่เด็กน้อยสามตัวเองมากกินหลายไม้ไม้มันทุกชนิดกูกินแต่มักพายแอปเปิลพายแอปเปิลมันก็กินอยู่แต่มันบ่มักหลายไงแล้วก็กินมักพายแอปเปิลแล้วอันนั้นเฮ็ดให้ลิ้นมันคันเนาะ
หน่วยสุดท้าย มันหวานเนาะสมพออันนั้นอันนั้น ตัวเพิ่งนะมักกิน มาเจาะกิน น้ำก็หลายอีก น้ำหลายหลาย น้อยสุดๆ <laughs> ปอกแล้วทางทางปอกทางน้อย เลือกมือ มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน อืมตัวนี้แซ่บหวาน Angie, this one's good. For me, this one's good.
If it tastes bad, it's your fault.
Yeah, this one. จับเอาไหมอืม This one come. อือฮึ Jimmy, what?
Oh, it does have
Smaller?
This one.
Is there a smaller one?
No, น้อยใหญ่ฮะเลยค่ะ The big one. อือฮึ แซ่บปะอืม
Sweet.
น้ำหวานเนาะ
Mm-hmm.
มันมีสิอัน เอาอันเจียอันนั้น ห่อเมียนแล้วเอาใส่ตู้เย็นไว้โอเคหากันกินโอเค อันนี้เขาก็บอกหิมเนาะเอาไปใส่อันใส่อันนานพักเป็นอันเป็นเป็นฝุ่น เป็นฝุ่นเลย ฝุ่นผัก นี่ มันก็แล้วแล้ว นี่ พร้อมแช่ตู้เย็น เอาไว้พวกขึ้นกิน แซ่บแซ่บก็แม่นเทาสาวลาวว่ะบางคนก็จะว่าคือกับแม่นเทาแต่ตัวนี้มันจะน้ำหลายกว่า เนาะแซ่บ หวานหอมนะ แช่ใส่ตู้เย็นมาเด้อถ้าผู้ใด อยาก กินเย็นๆมื้อนี้สาวลาวอ่ะนำได้แกงหน่อไม้ ยายอยู่ข้างบ้านเอาแกงหน่อไม้มาให้ดีใจหลายเนาะเพิ่นเอากับน้อยนึงมาให้เพิ่นแบ่งมาให้ซีม แกงหน่อไม้หมู่เพิ่นฝากมาแต่นานามฟลอริดา แกงหน่อไม้สดเนาะได้สองหน่อแล้วเพิ่นเฮ็ดมาให้ นะทุกคน แกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่ สี ยั่วๆ สาวลาวจะแบ่งกินครึ่งนึงเนาะแล้วครึ่งนึงสาวลาวจะไปกินกลาง อืมหอม หน่อไม้สดหอมปลาแดก ยายเพิ่นเฮ็ดการนำสาวลาวหั้นแหละเนาะ หมู่เพิ่นฝากมาแต่นานามฟลอริดา ฝากอันนามหน่อไม้สดมาสองหน่อเพิ่นว่าแล้วฝากมากอันแข้งแด่ ฝากอันนาม มีหยัง เครื่องที่ว่าอยู่นี่มันบ่มีหั้นนะ แล้วฝากอ่า ผักกระหิน ใบยะนาง ฝากมานะบล็อกหนึ่งว่าซั่นนี่ เราเฮ็ดให้สาวลาวมา แบ่งให้สาวลาวมากินกับหนึ่ง ซิมก่อนทุกคน อืมแซ่บ กินแกงหน่อไม้ก่อนไปก้านเนาะ ไอ้ทอม you want to try? No?
No, not now.
อืม good. มันเขาเจ้าอัน เพิ่นเฮ็ดรสจัดๆเนาะ เค็มๆนัวๆเผ็ดๆแซ่บ กินข้าวแล้วแล้วสาวลาวก็จะอันลงไปเฮ็ดเวียกไปการเนาะไปงาน จากเฮือนไปหา โรงงานก็ ขับรถ สาวห้านาที เนาะ แซ่บ แกงหน่อไม้สดเนาะ หอมใบอีตู่ หอมผักขะแยง เพิ่นใส่เห็ด บางเทื่อเสี่ยวสาวลาวสิมานะ มายามสาวลาวอัน วันเสาร์นี่นะสิเฮ็ดแกงหน่อไม้สู่เพิ่นกินคือกัน สาวลาวมีอันหน่อไม้ฟรีเซอร์ เพราะว่าเพิ่นอยากเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ซื่อ เนาะทุกคนแซ่บเผ็ด เผ็ดแซ่บ ค่ะเพิ่นเฮ็ดรสจัดๆ เผ็ดแล้วก็เค็มหน่อยนึงนัวแด่ รสชาติแบบกลมกล่อมหั้นนะ คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวเด้อเพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ วันนี้สาวลาวกินข้าวแล้วสาวลาวก็จะออกไปเฮ็ดทำงานไปเวียกเนาะโอเคพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าบาย